น้องร้องเพลงมาเนี่ยไม่เคยได้ไปเอาค่าลิขสิทธิ์ใดๆเลยแม้แต่ทุกรายการในทีวีไม่เคยนะครับมันเป็นการสื่อสารที่ผมก็คือเป็นแพะรับบาปทางสังคมผมก็บาดเจ็บมาตลอดแปดปีแต่ผมไม่อยากพูดผมก็แค่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปจบที่เราเบาที่สุดผมก็รอวันนี้มาแปด แปดปีเพื่อให้สวรรค์เปิดทางให้ผมผมก็รับได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมก็ปลดล็อกทุกอย่างความขุ่นข้องหมองใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไรผมก็จะเป็นพระเอกแล้วนะต่อจากนี้ให้ผมเป็นพระเอกบ้างอย่าให้ผมเป็นโจรมากนะผมเข้าใจบริบทของวงการมายาวงการบันเทิงแล้วผมต้องอยู่อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็ปลงให้ได้
น้องร้องเพลงที่ทางฝั่ง
แต่ง
เออ
น้องร้องเพลงมาเนี่ยไม่เคยได้ไปเอาค่าลิขสิทธิ์ใดๆเลยแม้แต่ทุกรายการในทีวีไม่เคยนะครับแต่ว่าบางครั้งที่สื่อไปนะเหมือนกับว่าทางค่ายไปเก็บลิขสิทธิ์ซึ่งทางค่ายไม่เคยเก็บลิขสิทธิ์กับน้องอาร์มเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
นะครับก็เป็นการให้เกียรติมาตั้งแต่เมื่อ แปดเก้า ปีที่เราคุยกันที่รายการ จบที่รายการโหนกระแสก็ไม่เคย ไปเรียกเก็บลิขสิทธิ์ใดๆเลยนะครับทางมิตรแกนขอลิขสิทธิ์ไปรายการทีวีทุกรายการทุกช่องขอลิขสิทธิ์ผมมาผมก็ไม่เคยเอาค่าลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนั่นก็คือในความสัตย์จริงแต่บางทีเขานึกว่าร้องเพลงตัวเองแต่งขึ้นมาแท้ๆทำไมร้องไม่ได้อันนี้คือ มันเป็นการสื่อสารที่ผมก็คือเป็นแพะรับบาปทางสังคมผมก็บาดเจ็บมาตลอดแปดปีแต่ผมไม่อยากพูดผมก็แค่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เรียกว่าตั้งแต่แปดปีที่ผ่านมาถือว่ามันเป็นการเข้าใจผิดที่ข่าวมันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
เดี๋ยวมัน ก็
พลาด
ใช่ใช่ก็คือบางทีคือพูดไม่จบไงพูดจริงแต่ไม่ได้พูดหมดในข้อหาในในข้อมูลที่ให้ไปก็อาจจะคิดว่าผมนี่คือเป็นนายห้างที่เป็น
ใช่ไหมครับไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกัน
เอ่อ เป็นนายทุนซึ่งต้องเอาเปรียบ นักร้องในสังกัดผมบอกว่าผมไม่ใช่นายทุนนะผมเป็นผู้ลงทุนผมก็เป็นครูเพลงที่ใฝ่ดีที่รักลูกน้องในองค์กรทุกคนแค่นั้นเองไม่ได้หวังจะเอาเปรียบอะไรกับใครเพราะว่าเราก็มาจากดินในกันทุกคน ไม่ได้หวังว่าจะไป ทำนาบนหลังคนกับใครสักอย่างแต่ว่าบางทีในกระแสโซเชียลที่มันร้อนรุ่ม อาจจะมีดราม่าอาจจะมี เอฟ ซี ฝั่งโน้นฝั่งนี้แล้วก็เป็นการขยายผลสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ สวดมนต์ท่องชินบัญชรแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็จบที่เราเบาที่สุดผมก็รอวันนี้มาแปด แปดปีเพื่อให้สวรรค์เปิดทางให้ผมผมก็รับได้
นายห้างโล่งใจขึ้นไหมครับเพราะว่าแปดปีได้ปลดล็อกด้วยแล้วก็ได้ออกมาพูดเคลียร์ใจกันด้วย
ก็ ยินดีครับก็ถือว่าเป็นครั้งที่ผมก็จะนอนตายตาหลับแล้วล่ะครับคือผมทำดีที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมก็ปลดล็อกทุกอย่างความขุ่นข้องหมองใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไร พี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวที่เสนอข่าวไปบางทีผมก็น้อยใจบางทีก็เสนอไม่หมดบางทีก็ให้ผมพูดซะ ออกซะเต็มหมัดเลยบางทีก็เอาไปคิดเอาไปออกนิดเดียวอะไรสิบางทีก็อารมณ์พาไปก็อ่าก็น้อมรับหมดนะฮะหลังจากนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้โทษใครละถือว่าเราปากไวมากไปต่อไปก็จะไม่ปากไวอะไรจากนี้ต่อไปก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับน้องๆนุ่งๆที่ดูแลผมมาตลอดนะครับ
เรียกว่า
ผมก็จะเป็นพระเอกแล้วนะต่อจากนี้ให้ผมเป็นพระเอกบ้างอย่าให้ผมเป็นโจรมากนะ
เรียก
ครับ
เรียกว่าลูกสาวกลับมาสู่อ้อมอกแล้วมันรู้สึกยังไง บ้างในฐานะอาจารย์ในฐานะคุณพ่อ
ก็ดีใจครับในวันที่เราลำบากมาด้วยกันนะครับก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บ้านเช่าหลังละ ห้าพันห้าร้อย ทุกคนมีบ้านหลังละสิบกว่าล้านดีใจหมดนะครับก็ที่พูดไปไม่ได้ลำเลิกบุญคุณอะไรครับแค่มันชื่นชมว่าในการก้าวย่างในวันนั้นเนี่ยเราลำบากกันมาจนมาถึงความสำเร็จวันนี้เนี่ยดีใจด้วยแต่เราก็คือเส้นทางหนึ่งที่เราพากันหอบหิ้วกันมา ถึงจะได้สำเร็จมาวันนี้เราก็แค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองบางทีก็จะมองว่าเราไปลำเลิกบุญคุณด้วยเงิน สองพัน อยู่ในป่ายางคือเรา ด้วยความที่เราเป็นครูเราก็เปรียบเปยอุปมาอุปไมยบ้างแต่ว่าในบุคลิกบทของผมใน character ของผมเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนคนจริงจังและเป็นคนเหมือนดุดันความน่ารักก็เลยหายไปซึ่งต่อไปนี้ผมก็ คงจะไม่สัมภาษณ์ด้วยบุคลิกที่ท่าทางด้วยความเกรี้ยวกราด ด้วยบุคลิกที่ผมเป็นคนที่เรียนจบนิติศาสตร์มาเป็นนักต่อสู้ทางการเมืองเป็นนักกฎหมายอะไรมาเนี่ยบางที การต่อสู้ทางเชิงกฎหมายเนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องเข้มข้นแต่พอมาถึงวงการบันเทิงวงการมายาแล้วเราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนบริบทเรายังไม่ทันหลังจากนี้ผมก็จะต้องบีเบ้บูบู ก็ทำไปคือผมเข้าใจบริบทของ วงการมายาวงการบันเทิงแล้วผมต้องอยู่อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็ปลงให้ได้
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ